วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel จะมารีวิวเหรียญสิบบาทที่ระลึกโลหะสองสีนะครับผม ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับ ครบหนึ่งร้อยปีนะครับผมกรมพระธรรมนูญนะฮะพศนะครับผมพศก็ สองห้าสี่เก้านะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับเป็นตาชงตาช่างนะผมก็เรียกไม่ถูกนะครับผม ใช่ไหมตาช่างมั้งฮะ ด้านหน้าก็จะมีรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญแบบนี้ ราคา สองพัน ถึง สี่พัน บาทจริงไหมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันไปโอเคครับผมจะรีวิวรายละเอียดก่อนกันก่อนนะฮะ ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับผมโลหะสองสีนะครับผมครบหนึ่งร้อยปีนะฮะ กรมพระธรรมนูญนะครับผมก็จะเป็นเหรียญกษาณ์นะครับขนาดของมันนะครับผมขนาดของมันก็อยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักก็อยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะฮะ และจำนวนการผลิตนะครับผมอยู่ที่สามล้านเหรียญนะครับ แล้วจริงไหมอ่ะ สองพันถึงสี่พัน บาท ไม่จริงนะครับทุกคน มันจริงมันจริงตรงไหนรู้ไหมฮะเขาซื้อเป็นร้อยเหรียญนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ปัจจุบันนี้ก็ ประมาณ ห้าสิบบาทแล้วนะครับราคา ยู เอ็น ซี นะครับผม อ่าที่เขาซื้อกัน สองพัน มั่ง สี่พัน มั่ง ห้าพัน บ้างนะครับผมทุกคนมันไม่ใช่แค่เหรียญเดียวนะฮะ ส่วนใหญ่ เป็นร้อยเหรียญนะครับผม เพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฮะก็ ก็มันมีหลายราคามากนะครับแต่ที่แน่ๆราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินกันที่เหรียญละ ห้าสิบบาทนะครับไม่ผ่านการใช้นะฮะ ถ้าเป็นสี่ห้าพันก็แสดงว่าร้อยเหรียญนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับผมก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเอาเป็นว่าก็ ผมพูดมาทั้งหมดก็ไม่ต้องเชื่อนะครับผม